คุณคิดว่ารถนี้จะแรงเท่าไหร่ ผมบอกเลยโคตรกากอะ ไม่เร็วเลยอะเอาจริงๆ ให้ดูนะ อ่ะให้เวลาคิดสาม
Three, two,
หนึ่ง
one.
โคตรกาก ฮู้ฮู้ฮู้ โอ้ยเอาเรียบร้อย จุ่ม ไม่มีคนกอบ้า ไม่ชอบกอบ้าเหรอคุณ ไม่ชอบคนกอบเดียว เดี๋ยวไปทำตามนะคุณ บอกเลยหนึ่งหนึ่งกับสายเติมได้อะ ใส่เติมแรงเท่าไหร่เราก็แซงได้อะโคตรแรง I wanna you know หนึ่งหนึ่งกับสายเติมได้ พยายามหนึ่งหนึ่งกับสายเติมเข้าไปดับแรกนะ ขี่ม้าแล้วเสกรถบรรทุกมา เอาตัวรถบรรทุกออกแล้วก็เปิดฝา โดดเข้าไป เอา เดี๋ยว เข้ามาได้เสร็จใช่ไหมแล้วเดินหน้าไป กดเดินหน้าไปแค่นี้แหละ <coughs> ไปแล้วบ๊ายบาย